สวัสดีพี่น้อง บงกช แชนแนล มันห่างหายไปจากบ่ได้อัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว มื้อนี้ ของโปรดเลยพี่น้อง ไปซื้อมาเมื่อวาน มื้อใดมื้อ โอ้ย หลายมื้อแล้วเด้อ มื้อวันเสาร์ค่ะพี่น้อง สองกล่อง กล่องละ 19 ยูโรค่ะ ว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนก็เลยบ่ทันเฮ็ดดอก มันอยากกินแฮงก็เลยสิเอามาสู่พี่น้องกินซะก่อนมื้อนี้ อยากแฮง พูใหญ่ๆ นี่พี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกัน บ่ได้อัดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งโดนแล้ว ก็เลยมื้อนี้ก็สิพามากินทุเรียนซะ เพราะว่าปีนี้กินหมายชาติหมายปีไว้ซะ เพราะว่าไปกินแต่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ของเจ้าของบ่ทันได้มีโอกาสไปช็อปจักเทื่อ แต่ผัดทุเรียนนี่ก็เลย มื้อนี้มาจัดการทุเรียน มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน อยากแฮง ปอกจั่งใดเนาะบัดนี้ กระดาษก็ได้ จะแม่นห่อ จะแม่นอันนี้คักเนาะ เบิ่งกันนะ สิเป็นจั่งใด วันหลังก็สลบแล้วค่ะ <laughs> พี่น้อง กินซะก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้สิว่าจั่งใดก็ได้อะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง นี่เลย ซื้อมาสองกล่อง กล่องละ 19 ยูโร มีเท่านี้แหละ เบิดนี่ เบิดในกล่องนี่ เอาสู่พี่สู่น้องกินแล้ว อยากแฮง อาทิตย์หน้าไปใหม่จั่งสิซื้อ จั่งสิมาเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียน นี่พี่น้อง โอ้ย ซิมเบิ่งกันนะ มันเป็น มันแซ่บบ่ คืออยู่เมืองไทยบ่ เดี๋ยวพี่น้อง แซ่บอยู่ ช่วงนี้ยังกดงานอยู่ บ่ได้อัดคลิป ไปหาพี่น้องกะช้าแหน่ ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องชาวยูทูบทั้งหลาย ยายสิไปอยู่ แต่ว่ามันช้าจักหน่อย มันทำงานหนัก ซุน็อกเอาท์ซุมื้อ <laughs> บ่มีเวลา บ่มีเวลาอัดคลิปเลย คลิปก็บ่มี เลยมื้อนี้ก็เลยสิมากินทุเรียนนี่แหละสู่พี่สู่น้อง เอาทุเรียนมาสู่พี่สู่น้องหั่นล่ะกินมื้อนี้ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน คนไกลบ้านกินได้ส่ำนี้แหละ ซื้อหลายก็บ่ได้พี่น้อง มันแพง แพงปานทองคำเอาโลด นี่ก็จำใจซื้อเด้อ บ่ซื้อมันก็อยากเนาะ แนวเราเคยกิน บ่กินก็บ่ได้ ฝรั่งว่าอิหยังคือหอมแต่ว่าซั่นว่า ไปเว้าไกลๆ เด้อ อย่ามาเว้าใกล้ซั่นดอก คันบอกว่าเหม็นนี่เป็นเรื่อง <laughs> มื้อนี้ เมื่อวานนี่ลงสวนไปบ่งผักอีตู่อีก แปลงหนึ่งที่ปลูกผัก ถอนผักออกหมดแล้ว ก็เลยไปบ่งผักอีตู่ใหม่ เดี๋ยวมื้อสองสามมื้อไปอัปเดตถ่ายผักอีตู่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ที่บ่งน่ะติดแล้วงามแล้ว ตัดยอดกินได้แล้ว เว้ย เม็ดมันก็ขาดออกบ่ มาบ่ก็เป็นจังซี่บ่ เม็ดทุเรียนเว้ย บ่เคยฮู้เนาะว่าได้อยู่ในเมืองทุเรียน อยู่อีสานตอนบน <laughs> คนอีสานตอนบนกินทุเรียนก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย ปอกทุเรียนก็บ่เป็น ขนาดเขาปอกมาให้แล้วก็ยังเดือดร้อนอยู่ ป๊าด พี่น้อง จะๆ เลยนี่ แซ่บๆ ยายบงกชขอจัดการทุเรียนต่อเด้อพี่น้องเด้อ เท่านี้ล่ะ คิดฮอดสุคนเด้อ มารายงานตัวว่ายังมีชีวิตอยู่ สวัสดีจ้า